นี่เรากำลังเรียนลบตัวอยู่นะคะ นักเรียนเรียนลบค่ะ เห็นไหม มาเรียนแล้วก็จะได้ลบถูกวิธีคือ ไม่เลือด ไม่ลึก แล้วก็เข็มสั้นกอ ดึงสีออกมา อันนี้คืองานใกล้จะเสร็จแล้ว คือไม่แผล ไม่หลุม ไม่กินเนื้อ ไม่กัดผิว แล้วก็ไม่เลือดด้วยที่สำคัญคือต้องไม่เลือดนะคะ ถ้าลบ ถ้าลบมีเลือดปุ๊บ มันจะผลักตัวยาออกก็ทำให้สีไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ อ่า ลองเช็ดดูเพื่อจะดูซิว่าเออ ให้ ให้ดูว่าเราลบเห็นไหมคะ ไม่ ไม่น่ากลัวเลย นี่คือจะเสร็จแล้วเหลือตรงนี้อีกนิดเดียวจุดนี้
จุดดำๆ
แล้วก็เก็บขอบจุดดำๆกับข้างในตรงกลางอีกหน่อย แล้วพอลอกมันก็เหมือนการลอกสติกเกอร์ คือเคสอย่างนี้ที่เป็นสีดำค่อนข้างหลุดเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ในเคสเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยลงผลงานลอกให้ดูอีกทีนะคะ